สวัสดี FC ทุกๆ ทุกท่านนะผม ก็วันนี้ก็เช่นเคยนะผม เราก็นะผมพาน้องช้างนะผมมาเล่นน้ำแต่กลางวันนะผม ก็เป็นช่วงนะผมที่เราจะพาน้องกลับไปนะผม ตั้งอยู่ที่พักนะผม ไปที่พัก เก็บอุปกรณ์น้องนะผม พวกโซ่เชือกนะผม ไว้นะผม มันจะเป็นบ่อนะผม เล่นนะผม จนน้ำขุ่นหมดนะครับผม จะมีสองสามบ่อสี่บ่อนะครับผม กับควาญเองนะครับผม ควาญก็ วันนี้ก็นะผม พาน้องมาเล่นนะผม อากาศร้อนมากนะผม เข้าเดือนเมษานะผม แล้วก็พอดีนะผม พังนวลจันทร์นะผม ที่ควาญเคยพูดนะผม เป็นช้างของคุณแม่นะผม มาอยู่ภูเก็ตนะผม จะอยู่แถว ก็เขาเรียกกะหลิมนะผม แถวกะหลิมนะผม อยู่ริมทะเลนะผม ควาญก็ยังไม่ได้ไปดูนะครับผม ก็วันนี้คุณแม่จะมาถึงประมาณช่วง 4-5 โมง บ่าย 3 3-4 โมงหรือเปล่า ควาญก็ไม่รู้เหมือนกันนะผม เห็นโทรบอกนะผมว่าจะใกล้ถึงนะผม ถึงพังงานะผม จะลงที่พังงานะผม อยู่ จะให้น้องของแม่นะผมมารับนะผม แบบนี้นะครับผม ควาญก็จะไปหาน้องช้างนะผม อยู่ที่กะหลิมนะผม อยู่เสา 5 เรานะผม ตัวดำมาก มา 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 พี่พลอยนะผม พี่พลอยจะอ้วนนะผม ดูนะผม ควาญช้างนะ ได้เล่นน้ำนะผม ผิวจะไม่แห้งจะดำนะผม ควาญพูดจริงนะผม ควาญไม่เคยที่ว่าจะ <laughs> ขัดผิวน้องนะผม เอาแปรงถูนะผม พูดแบบความจริงนะผม ควาญไม่ ยังไงนะผม พูดแบบความจริงจากควาญเองเนาะ เพราะว่าควาญไม่เคยเอาแปรงถูน้องนะผม จริงๆนะผม ดูเสา 5 ผม ผิวดำมากนะผม พี่พลอยผิวสวยนะผม พี่พลอยนะผม แต่เสา 5 ก็ดูนะครับผม ก็เสา 5 จะช่วงบ่ายนะผม เสา 5 จะต่ำกว่าพี่พลอยนิดนะผม นิดนะผม ประมาณนี้นะผม แต่ผิว 5 จะผิวจะบางนะผม ดูนะผม จะชอบไปหยอกพี่พลอยนะผม ดูพี่พลอยเรานะผม ตัวนะผม หนาตึ๊บนะผม ดูสังเกตขานะ เสา 5 กับขาพี่พลอยก็ไล่เรียงกันนะผม จริงๆนะผม เพราะว่าเสา 5 ขาใหญ่นะผม ขาใหญ่ <laughs> วันนี้นะผม งาใหญ่นะผม แต่ใบหูจะเล็กนิดหน่อยนะผม ไม่เล็กมากนะผม สำหรับควาญเนาะ ก็สมส่วนของน้องนะผม พี่พลอยนะผม ปลายงวงใหญ่นะผม งวงนะผม ใหญ่มากนะผม คอก็ใหญ่นะผม เสาห้าเล็กๆนะผม ดูนะผม ดูประมาณนี้ผมจะต่ำประมาณนี้ครับผม ยิ่งมาอยู่นี่ควาญรู้สึกว่าน้องจะ เวลาผลไม้นะผมที่ชาวต่างชาตินะผมเดินผ่านป้อนผลไม้นะผม น้องจะกินเร็ว กินเร็วกว่าพี่พลอยนะผม กินเหมือนแบบโอ้โห พี่เสาห้ากินได้หกลูกห้าลูกอย่างนี้ พี่พลอยได้ลูกสองลูกนะผม จะต่างกันนะผม เสาห้ากินไม่ทันนะผม จะเหน็บไว้นะผม เหน็บไว้ในงาอีก <laughs> วันนี้ผมควาญก็อยากจะให้ดูคลิปเนาะ คลิปที่น้องเวลาน้องกินนะผม เพราะว่าจริงๆนะผม ควาญก็พูดแบบตรงๆนะผม ว่าน้องกินแบบ ถึงกินไม่ทันแต่น้องจะเก็บไว้นะผม เสาห้าของเรานะผม นิสัยนะผม นิสัยน้องจะเป็นแบบนี้ <laughs> ไม่ยอมให้เชือกอื่นได้เปรียบนะผม ดูนะผม ดูข้างหน้าก็จริงๆนะผม มีคนเขาว่าผมมาทักมาบอกว่างาน้องเสมอกันนะผม เท่ากันนะผม ควาญนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ เพราะว่าอยู่กับน้องนะผม ตลอด ทางตรงนี้นะผมก็จะเป็นทางที่นักท่องเที่ยวผมเขามาขี่ม้า ถอย ถอย ขี่ม้านะผม มาขี่ม้าแล้วก็เดินนะผม ก็เหมือนแบบภูเก็ตไลติ้งนะผม เหมือนแบบขี่ม้านะผม เป็นที่อยู่สวนข้างๆกันนะผม แต่พอดีพี่พลอยนะผมจะไม่ค่อยชอบ ไม่ถูกกับม้าเท่าไหร่นะผม แต่เสาห้านะผม เจอไม่กลัวนะผม เสาห้าเรานะผม เสาห้ากลัวอะไรนะผม กลัวกิ้งก่า <laughs> เสาห้านะกลัวกิ้งก่า ตัวเล็กๆ มา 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 ปล่อยมาลูกมา มา มา นี่ไหม ปล่อยมา เดี๋ยวมา มา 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 เห็นไหม มา โอ้ยเนาะ มา ดูกินเอา กินเอา อย่างเงี้ยผมเวลาเดินกลับนะผม จะไม่ค่อยเดินนะผม มา หญ้าตรงไหนที่แห้งๆนะผม น้องกินดีนะผม ควาญก็ย้อนแสงหรือเปล่าเนาะ ควาญก็ไม่รู้ว่าน้องชอบกินจริงๆนะผม ตรงนี้ก็ชอบกินนะผม จะเป็นหญ้าเหมือนตุ๊กแก หญ้าตุ๊กแกหรือเปล่า ควาญก็ไม่ค่อยรู้นะผม ไปถอยมา เฮ้ย ควานก็ไม่ค่อยรู้ มา มา ร้อนมากนะผม อากาศร้อนมากนะผม เข้าเดือนเมษานะผม กับเราเนาะ ควานเองก็นะผม มา ดู โอ้ย มา เห็นไหม มา ตื่นอะไรอีกนะผม มา เสาร์ 5 นี่ชอบนะผม ชอบที่จะทำให้พี่ตกใจนะผม ทำให้พี่พลอยตกใจนะผม เสาร์ 5 ของเรานะผม จริงๆ นะผม ถ้าว่าเดินมาเชือกเดียวนะผม หรือควานขี่นะผม เชือกเดียวนะผม อะไรก็ไม่กลัวนะผม เดินผ่านหมดเสาร์ 5 เรานะผม ไม่กลัวอย่างเดียว <laughs> จริงๆ นะผม แต่พอมาเจอกับ อยู่กับพี่ หรือว่าช้างเชือกอื่นนะผม จะเป็นค่อนข้างที่จะนะผม ชอบไปแบบให้เขาแบบตื่นนะผม ให้ช้างด้วยกันนะผม ตื่นนะผม ตื่น นี่ผม ควานสังเกตดูนะผมว่า ดูนะผม เล่นนะผม เสาร์ 5 จะรู้สึกว่าจะอ้วนมากนะผม เขาเรียกอะไรนะผม น้ำ เขาเรียกอะไร ดูข้างหลังนะผม ดูข้างหลังที่ว่าควานพูดนะผม เกือบสูงเท่าพี่พลอยนะผม แต่พี่พลอยได้หนานะผม น้ำเขาเรียกอะไร น้ำอสุจินะผม ของเสาร์ 5 ของเรานะผม ออกเฉยนะผม จริงๆ นะผม 2 วันนี้นะผม ขึ้นเล่นกับพี่พลอยนะผม ควานก็ไม่รู้ <laughs> ว่าน้องแบบอ้วนหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าดูข้างหลังน้องนะผม ที่ควานเคยพูดนะผม นี่นะผม กระปุกนะข้างหลังนะผม ช้างพลายนะผม จะเป็นแบบนี้นะผม ช้างตัวผู้นะผม จะใหญ่นะผม น้องอ้วนมากจริงๆ นะผม ควานแบบพยายามที่จะลดหุ่นน้องหรือเปล่า ลดหุ่นนะผม เพราะว่าน้องจะนะผม 2 วันนี้ผมจะขึ้นนะผม ขึ้นเล่นกับพี่พลอยแล้วก็เหมือนแบบน้ำอสุจิของน้องนะผม ช้างพลายเนาะ ก็จะไหลนะผม ไหลออกนะผม รู้สึกว่าพี่พลอยจะติดสัดนะผม ควานสังเกตดูนะผม น้ำจะออกเป็นสีขาวนะครับ ควานเองก็ถึงว่าเสาร์ 5 ทำไมคึกนะผม ถอย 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 มา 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 พลอยมา มา มา พลอยมา พลอยมา มา นี่ไหม มา พลอยมา มา ฮี มา ก็ใกล้จะถึงวันเกิดของเสาร์ 5 ของเรานะผม ดูนะผม เมื่อกี้ก็เล่นน้ำเล่นกลนะผม ควานก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะผม เพราะว่าบางครั้งนะผม กลัวน้องเล่นแรงนะผม ควานที่เลี้ยงน้องพลอยก็นะผม ไม่กล้าอยู่ใกล้นะผม ว่าจริงๆ ผมเรียกพี่พลอยไม่ไป ควานเองก็ต้อง มาดูทุกครั้งนะผม เวลาไปผูกนะผม เพราะว่า ก็เหมือนว่าควานเนาะ พาเสาห้าเดินออกมานะผม พี่พลอยจะไม่อยู่นะผม ดันมาอย่างเดียวตามเสาห้านะผม ประมาณนี้นะผม เพราะว่า ช้างไม่เหมือน ไม่เชื่อฟังนะผม กับควานอีกคนเนาะ ควานน้องพลอยนะผม ควานก็ต้องดูนะผม ด้วยนะผม เพราะว่าควานเองก็ต้องนะผม ยังไงนะผม รักเหมือนกันนะผม รักเหมือนเสาห้านะผม ดูนะผม พี่พลอยกินเสาห้าแย่งเฉยนะผม นี่นะผม ไม่ยอมแพ้เสาห้าของเรานะผม อ้วนมากนะผม น้องนะผม รู้สึกว่างาจะไม่ค่อยออกนะผม จะอยู่เหมือนเดิม <laughs> หรือเปล่าควานก็ไม่รู้เหมือนกันนะผม งาเสาห้านะผม แต่หัวน้องนะผม คอน้องของเสาห้านะผม ใหญ่ ใหญ่นะผม สำหรับควานว่าใหญ่นะผม เพราะว่าควานขี่ทุกวันนะผม รู้ว่าคอน้องจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะผม แต่ผิว หุ่นน้องจะเหมือนแบบนี้นะผม ดูเหมือนว่าผอมนะผม แต่ควานดูที่นะผม ผิวหนังน้องแล้วก็นะผม คอน้องนะผม ใหญ่หรือยังไงนะผม ประมาณนี้ ควานก็ไม่รู้เหมือนกันนะผม ก็ควานเองก็นะผม ไม่เก่งเรื่องการเลี้ยงช้างเท่าไหร่นะผม แต่เราก็สังเกตดูว่าน้องอ้วนนะผม พี่พลอยก็จะหุ่นแบบนี้ผม มาใหม่ๆนะผม พูดจริงนะผม พี่พลอย พูดจริงนะผม เป็นเยอะมากนะผม เฮ้ย พลอย เป็นเยอะมากนะผม บางครั้งก็ไม่กินหญ้านะผม ไม่กินกล้วยนะผม พี่พลอยนะผม กว่าจะปรับสภาพ ปรับ เขาเรียกปรับภูมินะ ปรับยังไงนะ ปรับภูมิ ปรับสภาพนะผม ให้เข้ากับพื้นที่นะผม ควานก็ ตอนแรกควานก็พูดบอกแม่อยู่นะครับผม แต่ไปมาๆ ควานก็น้องแบบอาทิตย์หนึ่งเป็นสองสามครั้งประมาณนี้นะผม น้องแบบไม่กินหญ้านะผม พี่พลอยนะผม ควานก็ทั้งแบบ แผนโบราณนะผมก็คือแบบ ควานรุ่นก่อนเขานะผม ผูกให้กินรากไม้นะผม เรา มาผูกเองนะผมควานเองนะผม น้องอยากกินอะไรควานก็ให้กินนะผม ควานน้องจะ กินได้อ้วนแบบ กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะผม ช่วงนั้นก็ว่าจะผอมมากนะผมแบบ ท้องแบบยุบเข้าไปท้องของพี่พลอยนะผม ควานสังเกตดูได้นะผมเพราะว่า อยู่กับควานเนาะควานก็จะรู้นะผม น้องกินแบบไหนอยู่แบบไหน แบบไหนยังไงนะผม <laughs> ชอบอะไรไม่ชอบนะผม ควานก็จะสังเกตนะผม มาถึงนะผมเดือนนี้ นะผมน้องกินแบบไม่หยุดนะผมพี่พลอยนะผมแต่เพียงแต่ว่ากินช้ากว่าเสาห้านะผม แต่น้องกินละเอียดมากนะผมพี่พลอยนะผม กินแบบ ถ้าผูกไว้นะผม หญ้าเตียนหมดนะผม กินไปเรื่อยแต่อาศัยว่า กินแบบ ช้าแต่แบบ สะอาดนะ วันนี้นะผมแต่เสาห้าเรากินแบบ เจออะไรก็กินหมดนะผมกิน นะผมกินนะผมถ้าผูกไว้กับที่ วันหลังมาก็เหยียบตรงไหนที่เหยียบก็กินเองนะผมกลับมากินอีกเหมือนเดิมนะผม วันนี้นะผมแต่พี่พลอยจะกินไปเทียนิดเทียนิดนะผมดูนะผมกินไปเทียนิดนิสัยพี่พลอยนะผมเสาห้าจะเดินมั่วนะผมเดินไปเรื่อยๆนะผม เสาห้าเรานะผม มันก็ <laughs> รู้นิสัยนะผม สังเกตดูนะผมช้างแต่เชือกเนาะ ควานเองนะผม เป็นความสุขนะผมสำหรับเราเองนะผม ควานก็พูดไม่ถูกนะผม วันนี้นะผม อันนี้ก็เป็นความสุขของควานนะผม บางคนอ่ะ เอาช้าง มาปล่อยกินประมาณนี้เนาะ ความสุขนะผมคนเราไม่เหมือนกันนะผม สำหรับควานก็ ใจรักนะผมรักแต่เด็ก เรารักนะผมเราก็ได้เห็นน้องกินนะผมน้องช้างกินควานก็มีความสุขนะผม วันไหนที่น้องไม่กินนะผมวันนั้นควานก็ นะผมกระวนกระวายนิดคือเป็นห่วงนะผม ว่าเขาพูดไม่เป็นนะผม สื่อสารกับควานไม่เข้าใจนะผมแต่เราสังเกตแต่ว่าดูอาการน้อง ถ้าน้องไม่กินหรือน้องซึมประมาณนี้นะผม ควานเองนะผม พูดไม่ถูกนะผม เนาะควานเองเนาะ <laughs> ควานก็เป็นแบบนี้นะผม ก็ เป็นแบบยังไงไม่รู้ <laughs> ควานนะผมก็ มันเป็นความสุข ไม่เหมือนนะผม กับที่เราก็นะผมได้เห็นขนาดนี้นะผมได้ปล่อยน้องเดินเล่นน้ำหรือว่า มาดูน้องผูกไว้ในป่าเราก็มาดูนะผมว่าน้อง อยู่แบบไหน ติดต้นไม้หรือเปล่าประมาณนี้ เราก็มาดูนะผมเพื่อ ให้น้องได้กินนะผม ได้กินหญ้านะผม ประมาณนี้นะผม บางเชือกก็นะผมมาผูกไว้นะผมในป่าเนาะก็ติดต้นไม้ไม่รู้จักแก้นะผม เราก็ ยังไงผมน้องไม่ได้กินนะผม เราก็มาดูบ่อยประมาณนี้นะผม กับควานเองนะผม ก็มันเป็นความสุขที่ควานพูดนะผมไม่เหมือนกันนะผม ความสุขของควานนะผม ถึงว่าแบบไหนเนาะแต่ควานก็เห็นน้องกินอิ่มนะดูท้องพี่พลอยนะผมจริงๆนะผมควานไม่ได้พูดแบบ ยังไงเนาะว่าควานแบบโอ้โหโม้เกิน <laughs> โอ้โห แต่มันเป็นความสุขนะผม สองเชือก พอดีนะผมสองเชือกสามเชือกนะผม ได้ปล่อยกินนะผม แบบนี้นะผม แต่ควานนะผม ถ้ามาปล่อยอย่างนี้ควานก็จะถือโทรศัพท์มาด้วยนะผม ก็มาถ่ายคลิปหรือ ไลฟ์สดนะผม ถ้าควานไม่ได้ถือมาก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะผม เพราะว่าควานไม่ค่อยถือโทรศัพท์นะผม แต่บางคอมเมนต์นะผม ทุกท่านเนาะที่คอมเมนต์เนาะไม่ทุกท่านนะผม ควานไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะผม <laughs> ไม่ได้ดูโทรศัพท์นะผม จริงๆนะผม อันนี้ก็ ควานก็มาถ่ายนะผมมาถ่ายคลิปหรือไลฟ์สด นะผมให้ดูนะผม การ ที่ควานนะผม ช่องเล็กๆนะผม ที่ เลี้ยงน้องนะผมเป็นแบบไหนเนาะ ควานเองก็อยากจะให้เห็นทุกวินาทีนะผม ไลฟ์สดนะผมหรือว่าอัดคลิปนะผม แต่บางครั้งเราก็ เวลาไม่อำนวยการนะผมก็อีกอย่างเนาะถึงเวลาเราทำงานควานก็นะผม ต้องดูแลนะผม น้องช้างนะผม ควานก็ไม่ได้ไลฟ์สดนะผมบางวันก็เปิดไลฟ์สดให้ดูนะผม มันก็อยากให้เห็นทุก วินาทีนะผมทุก สิ่งทุกอย่างการอยู่ของน้องนะผมสบายดีหรือเปล่านะผมควานดูแลหรือเปล่าประมาณนี้นะผม ดูเสาร์ 5ก็กินดีกินดีนะผม ตับควานเองนะผม แต่วันนี้อากาศร้อนมากนะผม น้องก็เหมือนคนเรานะผม อากาศร้อนก็นะผม อาจจะหงุดหงิดบ้างนะผม ควานก็พาไปเล่นน้ำนะผม แต่อาทิตย์นี้นะผม มา6 วันนะผม ไม่มาวันหนึ่งนะผม วันหนึ่งก็เล่นโคลนนะผม อยู่ข้างหลังที่พักนะผม แต่โคลนนี้เราเวลาเราไปทำงานเราอาบน้ำนะผมนานนะผมกว่าจะล้างน้องเสร็จนะผม อาบให้น้องนะผมแล้วควานก็เน้นที่ว่าอาบน้ำบ่อนะผมดีที่สุดนะผมเพราะว่า น้องได้แช่ตัวนะผมในน้ำนะผมและที่น้องอาบก็เย็นด้วยนะผม ประมาณนี้นะผม สำหรับควาญเนาะ คลิปนี้ไม่ดีประการใดควาญก็นะผม ก็ขอโทษขออภัยนะผม เพราะว่าควาญเองก็ต้องนะผม ใกล้จะถึงเวลาเนาะ ไปทำงานนะผม กว่าจะเดินถึงพาน้องไปนะผม ก็อีกนานนะผม สำหรับควาญเองนะผม ก็เป็นความสุขที่เรานะผม มีให้กับน้องช้างนะผม เป็นครอบครัวเดียวกันนะผม ควาญเองนะผม ก็ประมาณนี้นะผม สำหรับควาญเนาะ ก็อย่าลืมนะผม ทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมนะผม ฝากนะผม วันที่ 5 นะผม อวยพรวันเกิดเสาร์ 5 นะผม ก็จะมีไอติมนะผม ที่ควาญนะผม ให้น้องเสาร์ 5 นะผม ได้ทานนะผม แล้วก็ผลไม้นิดๆหน่อยนะผม สำหรับควาญเองนะผม ก็ไม่ทันใดเนาะ ที่จะร่วมนะผม ร่วมเป็นไอติมหรือว่าผลไม้ให้กับเสาร์ 5 นะผม ก็ได้นะครับผม ควาญก็จะให้พี่พลอยนะผม กับเสาร์ 5 ได้กินด้วยกันนะผม แต่พี่พลอยเขาไม่กินไอติมนะผม กินแต่เสาร์ 5 นะผม เสาร์ 5 ชอบนะผม ไอติมกับขนมนะผม ขนม เขาเรียกขนมอะไรนะผม ขนมข้าวโพดนะผม เดี๋ยววันหลังควาญจะถ่ายคลิปให้ดูนะผม น้องชอบกินนะผม วันนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ให้กับเราด้วยผม ช่องเล็กของผม ช่องพลายเสาร์ 5 ผม สวัสดีครับ